ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ สำหรับโปรแกรมออกแบบสิ่งที่มีเหมือนกันทุกโปรแกรมก็คือ Layer นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วใน Illustrator การใช้งาน Layer กับการวาดภาพ มันก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าอย่างสมมุติว่าใน Photoshop การทำอะไรก็ตามต้องทำผ่าน Layer เท่านั้น แต่ว่าใน Illustrator มันสามารถเคลื่อนย้าย Layer ได้อิสระมากกว่า ซึ่งผมก็มองว่าการ Control Object แล้วการ Group มันเนี่ย มันง่ายกว่าการที่เราไป Control Layer แบบ Photoshop นะครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้ไว้สำหรับการใช้งานในบางงาน ซึ่งอาจจะต้องมี Layer เข้ามาช่วย สำหรับ Layer นะครับ ก็อยู่ใน Windows แล้วก็เลือก Layer หรือว่าคีย์ลัด หรือว่า Short Key มันก็คือ F7 ขอลากมันมาอยู่ตรงนี้เลย จะได้เห็นภาพชัดหน่อย นี่ดีกว่า โอเค Layer นะ จะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมา ผมจะลองสร้างสี่เหลี่ยมจาก Rectangle นะครับ แล้ว Copy โดย Ctrl C แล้วก็ Ctrl V จะเห็นว่าตอนนี้ Layer ใน Illustrator จะมี1 Layer แต่ว่ามันจะมี Object อยู่ 2 ชิ้น ซึ่งต่างกับใน Photoshop เวลาที่เราสร้างขึ้นมามันจะแบ่ง Layer เป็น2 Layer ทันที เป็น Layer 1 Layer 2 แต่จริงๆแล้ว Illustrator นะครับ มันมีด้านในอีกนะ ซึ่งต้องอธิบายก่อน หลายคนอาจจะยังไม่รู้คำว่า Layer เนาะ Layer คืออธิบายยากเหมือนกันนะ คือชั้นระหว่างชั้นในโปรแกรมออกแบบ ถ้าสมมุติว่า Layer บนมันก็จะอยู่ข้างบน Layer ล่างมันก็อยู่ข้างล่าง Layer ที่อยู่ตรงกลางก็เป็น Object ที่อยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ลงลึกดีกว่า เดี๋ยวมันจะงงไปกว่านี้ จะเห็นว่าใน Layer 1มันก็จะมีอยู่2ตัวก็คือแดงกับเหลือง ผมลองสร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา สี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง สีม่วง จะเห็นว่ามันจะอยู่ข้างบน ซึ่งมันตรงกับที่ผมบอกว่าเวลาที่เราสร้างอะไรก็ตามใน Illustrator มันจะอยู่ข้างบนเสมอนะครับ แล้ววิธีที่สอนไปก่อนหน้านี้ก็คือการ arrange เอาไปอยู่ด้านหลัง จะเห็นว่า layer มันก็จะสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าการใช้งาน layer กับการใช้ระยะโดย arrange เนี่ยมันเป็นวิธีที่เหมือนกันนะครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ผมก็เลยสอนตัว arrange ก่อน เพราะว่า arrange อ่ะมันใช้งานง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเป็น layer นะครับ เราจะต้อง มานั่ง สลับมันตรงนี้ ซึ่ง arrange ก็จะง่ายกว่าในการ คลิกขวาแล้วก็ ให้มันไปอยู่บนสุดหรือล่างสุด อันนี้จะเห็นว่ามันโยกง่ายกว่าเพราะมันมีแค่3ไง แต่ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราวาด รูปที่มันใหญ่ใหญ่กว่านี้ มันก็มี layer เป็น10เป็น100เลย เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดมากกว่า layer หรือ arrange ก็คือการ cut แล้วก็การ copy วาง ด้านบนด้านล่าง แต่ผมมองว่าการใช้ layer ก็คือยากสุดในการวาดรูป นะครับ เท่านี้แล้วกันผมขออธิบายประมาณนี้สำหรับ layer นะครับ อ๋อแล้วใน layer นะ เราสามารถเปิดปิดตามันได้นะ เปิดปิดตาได้ ล็อกมันได้ ล็อกคือเราไม่สามารถ ทำอะไรกับมันได้เลยนะ เวลาที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้อะอย่าลืมมาปลดล็อกมันด้วย นี่เลือกสีม่วงใช่ไหม เราจะปิดตาเฉพาะสีม่วงก็ได้ ปิดตาเฉพาะสีเหลืองก็ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการวาดรูป ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็อยากให้รู้ไว้ แล้วก็ลบก็ได้ด้วยนะ ลบก็ได้นะ ลบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ เรื่องของ layer ก็อยากให้รู้เอาไว้เผื่อเราเอาไปใช้งานในรูปแบบอื่น เราจะได้รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่ว่าถ้าในเชิง graphic design การใช้งาน layer ก็จำเป็นมากๆนะครับ แต่อันนี้พอดีผมสอนเรื่องวาดรูปก็เลยไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่ เพราะว่า วาดรูปไม่ค่อยได้ใช้